ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการสอนโหลดนะครับโปรแกรม Zoom นะครับใน พี ซี หรือในโน้ตบุ๊กนะครับ น้องๆไม่ต้องกลัวนะครับ เรียกว่าง่ายมากๆนะครับ ง่ายกว่าสมาร์ทโฟนอีกนะครับลำดับแรกนะครับให้เราเปิดนะครับ Chrome ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ซึ่งตัวลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะแนบไว้ให้ ท้ายคลิปนะครับ จะอยู่ข้างล่างคลิปนะครับในใน รายละเอียดของคลิปนะครับ น้องๆเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอนะครับ น้องๆกด enter เข้าไปครับทีเดียวนะครับ แล้วน้องๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ย้ำนะครับ กดทีเดียวแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รอหน้าต่างมันเด้งขึ้นมาอ่าเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้น้องๆเลือกที่ที่จะเซฟไว้นะครับ ในที่นี้พี่ขอเลือกเป็นที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นกดเซฟนะครับผมที่เครื่องหมายลูกศรชี้เลยนะครับ อ่ากดเซฟได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ เมื่อ โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมก็ สามารถกดเปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่รอไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็เรียกว่าการโหลดโปรแกรมมาจากมาใช้ในคอมเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตอนนี้พี่โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ เมื่อกดเปิดแล้วน้องๆสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับผม เมื่อน้องๆกดเปิดแล้วนะครับ มันก็จะ install อัตโนมัติเลยนะครับ ส่วน พี ซี ของใครที่ยังไม่ install นะครับ น้องๆสามารถไปดับเบิลคลิกได้ที่นะครับ ตัวโปรแกรมได้เลยนะครับอรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราปิดไปก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับถ้ายังไม่เห็นไอคอนนะครับ ที่จะกดเพื่อใช้งานนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ น้องๆกดไปที่ปุ่ม Start นะครับปุ่ม Start นะครับเราจะเห็นแอปพลิเคชัน Zoom อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ น้องๆสามารถ ลากนะครับให้แอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยมาอยู่ที่ tab bar นะครับ หรือมาอยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของเราก็ได้นะครับ ตามแต่ที่เราสะดวกเลยนะครับ ในที่นี้พี่จะลากมาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผม อ่าก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ยู ที ไฟว์ เนาะอ่าไม่พอนะครับ พี่ก็จะมาวางไว้ที่ tab bar ของพี่ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับนี่เราก็ต้องชอบหน้าจอโล่งๆเนาะอ่าจะได้ใจสบายนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับให้น้องๆดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะครับอ่าก็จะขึ้น จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับอ่านะครับ ให้น้องๆกด sign up นะครับ sign up นะครับ คือการลงทะเบียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ที่ตำแหน่งลูกศรชี้ขึ้นเลยนะครับ sign up free นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะลิงก์เชื่อมต่อกับ Chrome นะครับอ่าก็สำหรับคอมนะครับ มันก็จะให้เรานะครับได้ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับอ่ะก็ใส่เข้าไปนะครับ เดือนมกรานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับโอเค ปี หนึ่งเก้าเก้าหกอ่าโอเค เจอแล้วนะครับ สามารถซื้อของขวัญวันเกิดมาฝากพี่ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ในช่องนี้นะครับก็จะเป็นการใส่นะครับอีเมลนะครับ จะเป็น Gmail Hotmail นะครับ หรือใดๆเมลทั้งสิ้นนะครับ น้องๆก็ ใส่ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นตัวอีเมลที่เรายังสามารถใช้งานได้นะครับ ผมในที่นี้พี่ก็จะใส่อีเมลของพี่ไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้กดยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับอ่า จากนั้นก็สามารถออกจากหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วให้เราไปเข้านะครับที่ Gmail นะครับ หรืออีเมลที่เราได้ใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ ไปดูข้อความนะครับ ของพี่เป็น Gmail นะครับ พี่ก็กดเข้าไปที่ Gmail โอเคนะครับผมอ่าก็มาดูกล่องข้อความนะครับ เดี๋ยว Zoom เนี่ยมันจะส่งข้อความเข้ามานะครับ ที่กล่องข้อความของเราสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วกดที่ activate account นะครับ คราวที่แล้วพี่อ่านผิดอ่านเป็น create account เนาะ กดที่ activate account นะครับน้องๆ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เรานะครับได้ตั้งชื่อนะครับนามสกุลนะครับ รวมถึงรหัสผ่านนะครับ ในที่นี้นะครับผม เหมือนกับคลิปที่แล้วที่พี่ได้บอกไปนะครับ ก็ให้น้องๆได้ใส่ first name ของเราเป็นชื่อเล่นภาษาไทยได้เลยนะครับ ส่วน last name นะครับ ให้น้องๆได้ใส่ตัวย่อของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ รวมถึงชั้นปีนะครับ ที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับอ่าของพี่พี่ก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรามา ตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะครับ และต้องมีตัวเลขด้วยนะครับ น้องๆก็ตั้งได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ก็จำไว้ด้วยนะครับผม <laughs> เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กด continue นะครับ ได้เลย อ๋อ จะต้องใส่รหัสผ่าน สอง ครั้งนะครับ เพื่อ confirm เนาะ แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่ อ่า โอเค เดี๋ยวพี่ตั้งรหัสผ่านให้ จำง่ายก่อน โอเค เรียบร้อยกด continue ครับ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ น้องๆ เสร็จขั้นตอนแล้วออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปิดได้เลย อ่า แค่นี้ครับน้องๆ ก็จะเป็นการสร้าง Account นะครับ ของโปรแกรม Zoom นะครับ ที่ใช้สำหรับ พี ซี ของเราแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆได้กรอกอีเมลนะครับ ที่เราได้ใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่า เปรียบเสมือน username ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับ ใครที่ขี้ลืมนะครับ ก็สามารถกดจดจำให้มันจดจำรหัสผ่านของเราไว้ได้นะครับ จากนั้นกด sign up sign in นะครับ อ่า เข้าไปนะครับ sign in เข้าไป เรียบร้อยครับน้องๆง่ายๆ แค่นี้นะครับ เอาละครับ เรามากันที่นะครับการเข้าไปชม OpenMed ออนไลน์นะครับ ก็พี่ๆนะครับจะส่งลิงก์นะครับในการเข้าห้องชม OpenMed ออนไลน์ไปในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มไหนก็ให้น้องๆรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม เมื่อน้องๆนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ให้น้องๆกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ตามที่ลูกศรกำลังชี้อยู่นี่เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมาโผล่ที่หน้าต่างนี้นะครับ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาเลยนะครับ ให้น้องๆนะครับ กดคำว่าเปิด Zoom นะครับ อ่าเมื่อเข้ามาแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของน้องๆแต่ละคนเลยนะครับ มันจะเด้งนะครับขึ้นมาถามว่า อ่าให้น้องกดคำว่า join with computer audio นะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดนะครับ น้องๆจะไม่ได้ยินเสียงของพระอาจารย์นะครับ ในการเทศน์นะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ น้องๆก็จะเห็นนะครับว่า ยู ไอ นี้นะครับก็จะเป็น ยู ไอ ในการฟัง OpenMed ออนไลน์ของเรานะครับ ซึ่งนะครับพี่จะแนะนำนะครับฟังก์ชันนะครับในการฟัง OpenMed นะครับประมาณ สองถึงสาม ฟังก์ชันพื้นฐานแบบสุดๆเลยนะครับ คือการเปิดปิดวิดีโอและการเปิดปิดไมค์นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเปิดนะครับและปิดวิดีโอนะครับเว็บแคมของเรานะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยน้องๆเนาะแล้วพี่นะครับก็จะแนะนำนะครับในการเปลี่ยน background นะครับอ่าก็กดไปที่คำว่า อ่านี่นะครับ choose นะครับ visual นะครับ background นะครับน้องๆเผื่อทีใครที่โอ้โหยังไม่ได้แบบ beautify ห้องให้ดีเนาะก็สามารถเปลี่ยน background ได้เลยนะครับ ก็ฟังก์ชันนี้นะครับผมน้องๆจะใช้ได้เฉพาะกับ พี ซี นะครับ iPad และก็เออเฉพาะ พี ซี และ iPad เท่านั้นนะครับ ส่วนสมาร์ทโฟนหรือว่า iPhone นะครับก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับพี่มาอยู่ที่สะพาน Golden Gate แล้วนะครับน้องๆ ก็ฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มา support นะครับที่ ใครที่ไม่อยากให้เห็นฉากหลังเนาะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเคครับผมและเมื่อเรานะครับจบการดู OpenMed ออนไลน์แล้วนะครับ น้องๆก็อย่าลืมปิด กล้องเว็บแคมหรือปิดโปรแกรมของเรานะครับ ที่ลูกศรกำลังชี้อยู่นะครับ กดปิดนะครับ เท่านี้เองนะครับผมก็เป็นการนะครับผมสาธิตนะครับ วิธีการโหลดติดตั้งและใช้งานในเบื้องต้นจริงๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นก็ต้องฝากน้องๆนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ และก็นะครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับกับการ OpenMed ออนไลน์นี้นะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้มาที่คอมเมนต์และพี่ประสานงานได้เลยนะครับ